สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนี่ชั่นแหล่วของเฮานะครับ <coughs> มื้อนี้พาเบิ่งงัวนะครับ งัวที่คลอดลูกเสร็จแล้วนะครับ คลอดลูกแล้วเนี่ยได้ มื้อนี้วันที่ 20 ได้ 10 มื้อพอดีครับ <coughs> ขออภัยครับ ได้ 10 มื้อพอดีครับ หลังจากเฮาได้บังคับลูกเพิ่นกินนมนะครับ บังคับลูกเพิ่นกินนมเนี่ย ตอนนี้กินนมเองได้แล้วครับ ก็ได้ใช้การบังคับอยู่เนี่ย มื้อสองมื้อครับ เข้าซองอยู่มื้อสองมื้อ หลังจากนั้นก็นมแม่เพิ่นเหี่ยว เพิ่นก็กินนมได้ดีแล้วนะครับเนาะ 10 มื้อเนี่ย แม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นมื้อที่ 9 ที่ 10 เนี่ย ก็จะมีน้ำคาวปลาออกมานะครับ เห็นติดอยู่ตรงหางนะครับ ตรงหางของแม่เพิ่นนะครับ จะเป็นน้ำคาวปลานะครับ ซึ่งการขับออกมาจากมดลูกนะครับ เห็นบ่ครับ ติดอยู่ตรงขนนะครับ ตรงส่วนหลังนะครับ ถ้าขับน้ำ แม่เพิ่นขับน้ำคาวปลาออกเบิดเนี่ย โอกาสที่จะเป็นสัดนะครับนะ การเตรียมความพร้อมของมดลูกนะครับ โอกาสที่จะเป็นสัดมาเร็วภายใน 60 มื้อก็มีเร็วขึ้นนะครับเนาะ ถ้ามดลูกแม่เพิ่นสมบูรณ์นะครับ เป็นความหวังของคนเลี้ยงงัวละครับ ถ้าการจับสัดมดลูกของแม่วัวสมบูรณ์ ก็สิได้จับสัดได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะได้มีการผสมลูกตัวใหม่นะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับเนาะ จะได้เพิ่มจำนวนงัวของคนเลี้ยงงัวให้เร็วขึ้นนะครับ ได้ปีละลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ของคนเลี้ยงงัวละครับ ถ้าเฮาดูแลงัวดีนะครับ อันนี้คลิปนี้จะมีสองเรื่องนะครับ หลังจากเพิ่นคลอดลูกได้ 10 มื้อนะครับ อันแรกเรื่องการกินนมนะครับ ของลูกวัว ตอนนี้กินเก่งแล้วครับ แม่เพิ่นก็ให้กินโดยดีนะครับ บ่ได้ เตะลูกเหมือนตอนแรกนะครับ ตอนคลอดใหม่ๆ แล้วก็ มีการขับน้ำคาวปลานะครับ ออกจากมดลูก นะครับ วัวตัวนี้เห็น เพิ่นขับน้ำคาวปลาตอน คลอด มื้อที่ 10 นะครับ มื้อนี้วันที่ 20 เมษายนนะครับ <coughs> มื้อที่ 9 อ๋อ มื้อวานนี้เริ่มออกมามื้อวานนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คน เฮ็ดคลิป นะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ